ท่านที่เคารพครับ สารจากสวนวันนี้ขอน้อมนำมรดกธรรมของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่ พุทธทาสภิกขุ เอามาฝากท่านอีก ซึ่งวันนี้จะนำเสนอว่าในเรื่องการทำภาวนา ผมอยากจะเรียนว่า ทำไมจึงเอาเรื่องนี้ มาฝากท่านครับเนื่องจากว่าสังคมเรานั้นเข้าใจคำว่าภาวนา ต่างคนต่างเข้าใจ ซึ่งถูกบ้างผิดบ้าง เพราะฉะนั้น เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันสำหรับท่านที่เป็นชาวพุทธ กับผมจึงน้อมนำมรดกธรรมของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่ เอามาเรียนฝากท่านเคารพ เพื่อจะได้เข้าใจแล้วก็ศึกษาปฏิบัติ ได้ถูกต้องตามพุทธประสงค์ ขอเรียนเชิญท่านติดตามชมวันนี้ เป็นช่วงแรกครับขอเรียนเชิญติดตามรับชมครับ
ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจ ในธรรมทั้งหลาย การบรรยายประจำวันเสาร์ แห่งภาควิสาขบูชา ในวันนี้นั้น อาตมาก็ ยังคงจะบรรยาย เรื่องสิ่งสำคัญ ที่กำลังพากันมองข้าม ต่อไปตามเดิม สำหรับในวันนี้ จะได้กล่าวถึงสิ่งสำคัญนั้น โดยสิ่งที่เรียกกันว่าการทำภาวนา ในครั้งแรก ได้พูดถึง ความที่ โลกมนุษย์ หมดมนุษยธรรม ไม่มีใครมองเห็นแล้วก็พากันมองข้าม ข้อที่โลกมนุษย์กำลังหมดมนุษยธรรม ในครั้งต่อมา ก็ได้พูดถึง โลกพระศรีอานที่อยู่แค่ปลายจมูก ที่มีคนมองข้ามไม่สนใจ ส่วนในครั้งนี้ จะพูดกันถึงสิ่งที่เรียกว่าการทำภาวนา ในฐานะ เป็นสิ่งที่ คนกำลังมองข้าม กันอยู่เช่นเดียวกัน คนสมัยนี้ กำลังเกลียด คำว่าภาวนา โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษา คนหนุ่มคนสาวเกลียดคำว่าภาวนา ไม่อยากแม้แต่จะได้ยิน อย่าต้องพูดถึงว่าจะต้องกระทำเลย คนสมัยนี้เกลียดคำว่า ภาวนานี่ มันจะโทษใครก็ไม่ได้มันไม่ใช่ความผิดของใคร เป็นความผิด ของวัฏฏะ อย่างที่จะต้องเรียกกันอย่างนั้น เพราะว่าเขา ใช้คำนี้กันอย่างผิดๆแล้วก็กำลังใช้ ชนิดที่ น่าสงสารมากขึ้น ท่านทั้งหลาย นึกดูเอาเองก็แล้วกันว่าเมื่อพูดขึ้นว่าภาวนาภาวนา อย่างนี้เราหมายความกันว่าอย่างไร คนสมัยนี้คำว่าภาวนาก็หมายความว่าปากกำลังว่า หรือกำลังท่องอะไรอยู่งุบงิบงุบงิบ พอกลัวผีขึ้นมาก็ท่องอิติปิโสภควาเรื่อยไป นี่ก็เรียกภาวนาภาวนาอิติปิโสเพื่อกันผี แล้วก็ภาวนาบทอื่นๆอีกมากมายเพื่อเกิดผลอย่างนั้นอย่างนี้ ภาวนาคาถา ก็มีภาวนาคำธรรมดาก็มี จะให้คุ้มกัน อย่างนั้นอย่างนี้มีอยู่ทั่วๆไปแล้วก็เรียกว่าภาวนา หน้าที่จะเรียกว่าสวดมนต์ภาวนา ก็หมายถึงการว่าอะไรด้วยปาก สำหรับคำว่าภาวนานั้นไม่ได้หมายถึงการกระทำด้วยปาก ขอให้เข้าใจเสียถูกต้อง คำว่าภาวนา แปลว่าทำจิตให้เจริญ คำว่าภาวนาคำเดียวแปลว่าการทำให้เจริญ เมื่อถามว่าทำอะไรให้เจริญก็คือทำจิตให้เจริญ คำว่าภาวนานั่นเป็นการกระทำทางจิต เพื่อทำจิตให้เจริญ ไม่ใช่การว่าอะไรงุบงิบงุบงิบอยู่ด้วยปาก เมื่อทำจิตให้เจริญนี่ก็ แปลว่าไม่ได้เกี่ยวกับวัตถุ ไม่ได้เกี่ยวกับกายหรือวาจา โดยตรง มันเป็นเรื่องทางจิตเป็นเรื่องกระทำจิต ให้เจริญจึงจะเรียกว่าภาวนา หรือจะเพ่งเล็งไปยังสิ่งที่เรียกว่าธรรมะก็ได้ คือทำธรรมะให้เจริญ หรือมากกว่านั้นก็ทำประโยชน์อานิสงส์แห่งชีวิตนี้ ให้มันมากให้มันเจริญ ก็เรียกว่าภาวนาได้ ขอให้จำความหมายคำว่าภาวนาภาวนานี้ไว้ว่าทำให้เจริญ ทำอะไรให้เจริญ ทำสิ่งที่เกี่ยวกับจิต นั้นทำจิตเองให้เจริญก็ได้ทำธรรมะให้เจริญก็ได้ ทำประโยชน์อานิสงส์อันจะพึงได้แก่ชีวิตนี่ให้มันเจริญก็ได้อย่างนี้จึงจะเรียกว่าภาวนา คำว่าเจริญเจริญนี่มีสองความหมาย ถ้าเจริญอย่างภาวนา มันก็หมายความว่า ถูกต้อง เป็นไปตามทำนองคลองธรรม แต่ถ้าเจริญอย่างวัฒนาหรือพัฒนานั้นไม่แน่ คือเจริญอย่างรก อย่างเกินอย่างเฟ้อ ไปก็ได้ ภาวนาก็แปลว่าทำให้เจริญ วัฒนาหรือพัฒนาก็แปลว่าทำให้เจริญ แต่สองอย่างนี้ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน ถ้าภาวนามันเจริญไปอย่างที่ควรจะเจริญคือถูกต้อง ตามทำนองคลองธรรม ส่วนพัฒนานั้นเป็นไปอย่างไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมก็ได้ ขอแต่ว่าให้ มันมากขึ้นก็แล้วกัน ทำให้รกให้มากขึ้นจนเป็นโทษก็ยังเรียกว่า พัฒนาอยู่นั่นแหละ และคำว่าพัฒนา มุ่งหมายได้แม้ในทางวัตถุทางร่างกาย ทำให้วัตถุมากขึ้นทำให้ร่างกายมากขึ้นหรือทำให้เจริญทางวัตถุทางร่างกาย ก็เรียกว่าพัฒนาได้ แต่สำหรับคำว่าภาวนานั้นมุ่งหมายแต่เรื่องทางจิตใจ อย่างเดียว มันขอให้เข้าใจคำว่าภาวนา ให้ถูกต้อง ให้ตรงตามความหมายของคำคำนี้